สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ มาเปิดร้านอย่างเป็นทางการนะครับ วันแรก เร็วๆมาอย่างคามอย่างคามคิงอยู่ไหน
ทำจริง
คามคิงอยู่ใสเขาไทยหลุกกับบอลไทยหลุกก่อนก่อนไหนบอลมันยังง่ายอยู่นี่ไหม
เออ
เอาเร็ว ทีมงานอยู่ไหนอ่ะชวนน้องๆมาด้วยสิพวกน้องๆบาริต้ามายืนถ่ายแล้วกัน
เขายังเทเราไม่เสร็จเลย
เอาเหรอ
เอาข้าวเรียกกัน
เหรอ เอาทีมงานอะไรมาด้วยกันสิ
มาเด้อมาเด้อ
ไปกวดเพชรหยาคนเลยว่าใส่เข้ากวด โอ้ย
สวยมาก
มักปวดขนาดเลย
ได้แล้วแม่คนหนึ่ง
มาอมสินมาเร็วสินมาเร็ว
โกกีล่ะ โกกีล่ะ
มาหมดแล้วมาหมดแล้ว
บอกใครชิมแล้วนะ
เอาเร็วๆเอาปลาก่อนเอาปลาก่อน
ถ่ายรูปบอก
เอ้ย
มา
มาหมูสับเอาเร็ว
กล้องไหนบ้านนี่
ตรงไหนก็ได้เร็วๆ ไอ้เพื่อนเนี่ยเราไม่ได้เป็นดารา พี่ สาธุ โอ้งานนี้เราไปซื้อเอาจ้า
หางานอย่างมันใหญ่แท้ ว่ามันงานแต่งมีฮอด9 โมงแล้วเอาบ้านนี้
แล้ว พูดไปตอนนี้ให้ตอนนี้ให้ใส่กล่องไม่ใส่นี่
พี่
นะครับ เราจะตัดเอาเงินเอาทองตัดเอาเงินร้อยล้านพันล้านนะฮะทุกคน นับเร็วๆนับเร็วนับเร็วเร็ว
สาม
10 10 10อย่ามาหนึ่งนี่ถอยหลังแหม
9 8 7 6 5 4 3 2
1ร่ำรวยเฮงเฮง
เสร็จแล้ว
รวยรวย
ร้านร้านเปิดร้าน
เป็นบินแรก
เฮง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 
เขาไหนยกเข้าแล้ว
บอกว่ามันมีกุญแจอยู่เลยของเราจะแข็ง
เฮงเฮงจ้า
ถ่ายรูปกันไหมข้างหน้ามา ถ่ายรูปกันไหมข้างหน้ามา
เอา
เอาแก้มือข้างก่อน
ไปเอิญคนส่งกับแก้มั่ง
เปิดแล้วนะครับเราพนักงานบอยู่ ร้านเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ผมวันนี้ใคร ผ่านไปผ่านมาก็สว่างเสวยแล้วก็มาเลย
พร้อมกับงานทุ่งด้วยนะวันแรกด้วย
ไม่อยากจะคิดพลาด อีกสักครู่หนังจะเริ่มกลางแปลงเมืองอุดรแล้วว่า
คือว่าเขาตั้งคิวตะแลกแตกชึ่งงานขบวน
เริ่มแล้ว
นั่น
เป็นวันที่ บึ้มบั้มเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า
ก็มาด้วยค่ะ
ไปดูเอากล้องไปข้างหน้าไปดูหนุ่มๆข้างหน้า
คิวคนรอ คิวคนรอครับ
โอ้ยเหยียบเนี่ย
เอาคิวคน
คนรอปะนะ
เอานี่ดิรอสามแหม่สวยสอง
นะคะ หนึ่งสองสวยค่ะอีกภาพหนึ่งสองสวยค่ะอีกภาพนะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวเอาเป็นเซตไปก่อน
โอเคขอด้วยขอด้วย
สวัสดีครับ เปิดวันแรกอย่างเป็นทางการครับผม
มันก็ได้ลง
แล้วก็
แจ้งมาแล้วก็ดีมาดูใส่ไฟที่จะตัดมา
ห้ามดูดิ
สวย
ใช่ไหมเหยียบไปไหม
AI ลบได้
นี่ไงหน้ามันจับ
โอ้ย AI สุดยอดอยู่แล้ว
สายไฟอ่ะตัดนี้ได้ไหม
รถไม่ยังอยู่
ยูเอ็นแน่นอน
iOS 18ลบได้
หัวใจจะต้องเอาเรื่องธรรมดา
18.1
ไม่เอาเรื่องธรรมดาจะต้องพยายาม
เออมันฟง
รถเด้อรถเด้อ
ครับ
มาเร็วๆมามาให้ลูกสาว
โอ้เร็วค่ะ
รวมญาติมิตรสนิท สนิทใจ เอาทุกคนเลยเอาทุกคนเลย เดี๋ยวมาใคร
รวยรวยเฮงเฮ
ใครรู้สึกว่าเตี้ยอยู่ข้างล่าง มันสูงข้างบน
มา
เอ้ยไปว่าอยู่ไทยไง สิถือจังไดสี่มือ
ไหนส่งเลยป่ะ
เด้อ งับอีกผมเปิดร้านแล้วเด้อครับฟินแลนด์คาเฟ่ครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดอย่างเป็นทางการครับผมพี่น้อง ข้าวเพิ่งบรรยากาศข้างใน
เอานี่เลย
เต็มพี่น้อง
เอากล้องพี่ก็ได้
เอากล้องพี่มา
วันนี้สั่งอะไรบ้างวันนี้เป็น
เต็ม
ลอดช่อง2นะครับลอดช่อง2นะครับ แล้วก็กาแฟแบบนี้
กาแฟค่ะลาเต้แล้วก็เอส
ชิมแล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะรีวิวให้หน่อยเด้อ
รีวิวให้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มา โอเคนะ
เพิ่งเปิดพี่น้องครับ แน่นร้านแล้วครับผม
สวยๆจ้า อะไรเลิศจ้า แซบจ้า แมนบ่ล่ะ
ชิมก่อนเด้อดี
ก็นี่ครับ เต็มไม่เต็ม
เราบนสีเลย
โอ้สวย
งานของใจมาจากไทยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ส่งไปไหนนี่ ไอซ์แลนด์นี่ป้า
เอาเนี่ยไปเอาเนี่ย
ไทยรูปวะ
กล้อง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 
เรามือเราเก็บแล้ว
กล้องมา ถ่ายได้นะคะ
ป้าแคบหมูกูอินเตอร์นะนี่ เอากล้องพี่เขาไหม
กล้องพี่กล้องน้องมีไหม
พี่ป้าปูถ่ายให้
เดี๋ยวป้าปู
ส่งไปให้อาณาใครนะ คุณย่าอยู่เมืองนอก
เอาป้าถ่ายให้หน่อยป้าถ่ายสวย
ไอซ์แลนด์
หนึ่งสองสาม
ถ่ายให้น้องสวยถ่ายมุมนี้เลยเอามุมนี้เลย เออเลิศ โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ให้เราควรไว้หน้าเราไปสั่งแค่หมู
เปิดร้าน
ไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์ไปเมืองนอกแล้วนี่ ไปหมดเนี่ยเหรอ
เอาแม่มสิบ่ละไล่บ่
บออันนี้เขามันกินเอง อันนี้เป็นไอซ์แลนด์ ระวังเค้กมันขอบเลยระวังเค้ก ระวังเค้กมันอันนั้นมันพักพัก
ร้านเปิดร้านมือแรกเศร้า
อะไรนะ อันนี้คืออะไรครับ
ๆเปิดร้านมือแรกเศร้าๆกับเต็มกันแน่เลย
เต็มเหมือนกันเพราะว่า เดี๋ยวประมาณหลัง 10โมงเนี่ยคือลูกค้าจะมาหลัง 10โมงเยอะมากส่วนมากอะ คอยดูหลัง 10โมง
บรรยากาศพี่น้อง ปาฮอดอันนี้
โอ๊ยตัวนี้มาทุกวันได้ไหมอ่ะ
มาจากไหนครับผม
อ๋อ I come from Japan.
ป้าไปบ้านอาทิตย์หนึ่งกับเบิร์นน้องมันสื่อเค้กกัน
ลองที่บนไป
แล้วก็จะบินไม่บินเราเปิดร้านเฉยๆนะ แล้วก็จะบินกลับ
ไม่คิง คือเหมือน
จะหมดแล้ว อันนี้ก็อร่อยนี่ มีความแบบเป็นสตรอเบอรี่มาก มันจะแบบเปรี้ยว
อร่อยอร่อยทุกอันเลย
โอ้ยมันอยู่หน่อยโอ้ย บินมาเปิดร้านแหม่
ๆแล้วกลับที่สอง
เรียนบินมาเปิดร้าน
คือว่าสิ่งที่ไหนมาจากกรุงเทพ
บรรยากาศบรรยากาศเต็มร้านพี่น้องเต็มร้านเต็มงาน
มันขึ้นมาไงครับมัน โทษนะครับลูกค้า ออเดอร์ที่9นะครับ มีเค้ก4ชิ้นนะครับ
หามือชุบมือชุบ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
มาเสิร์ฟแล้ว
อะไรนี่ขอดูซิ
ชีสเค้กหน้าไหม้แล้วก็ลอดช่อง
อู้อยากกินมาก น้องซานต้า
ออเดอร์ออกเร็วมาก
ไปค่ะเสิร์ฟค่ะ มาเด้อครับพี่น้องร้านเปิด
อย่างพนักงานคือหลายเลย
ร้านเปิดแล้วนะครับผมอันนี้ก็เทปนะครับเพราะว่า โอเคครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลกับมาเด้อครับมาลองชิม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ครับผม
มาอีกแล้วขนมมาอีกแล้ว ขนมมาส่งแล้วจ้าใหม่ๆเลยจ้า